แปสำเร็จโปรฟาสแข็งแรงทนทานทำงานง่าย ในระหว่างการติดตั้งเนี่ยช่างจะต้องมีการยกกระเบื้อง วางกระเบื้องไปในตำแหน่งที่จะมุงหลังคา เพราะฉะนั้นมันจะมีบางตำแหน่งที่ตัวกระเบื้องมันถูกวางซ้อนกันอยู่เยอะ แล้วก็จะมีน้ำหนักของช่างที่ต้องรับกระเบื้องจากด้านล่างเนี่ยแล้วก็วางกระเบื้องเนี่ยซึ่งน้ำหนักตรงนี้มันจะถ่ายไปที่แปถ้าเกิดแปเนี่ยรับน้ำหนักได้น้อยนะครับมันจะมีการยุบตัว ซึ่งการยุบตัวตรงนี้มันจะส่งผลในเรื่องของระดับการลาดเอียงของตัวหลังคาด้วยนะครับ ถ้าเกิดบางตำแหน่งมันยุบไปมากเนี่ยความสนิทของตัวแผ่นหลังคาแต่ละแผ่นที่วางต่อกันเนี่ยมันจะไม่ดี ส่งผลให้เกิดน้ำย้อนเกิดการรั่วซึมได้ง่ายครับ ในกรณีที่เราเลือกแปสำเร็จอยู่ในใจแล้วว่าเราอยากจะใช้ตัวแปสำเร็จเนี่ยหนึ่งเลยเราควรจะมาดูว่าเราจะติดตั้งหลังคาอะไร หลังคาประเภทไหนที่เราจะติดตั้ง เพราะหลังคาเมทัลชีทหลังคาลอนคู่ หลังคาโมเนียเนี่ยก็จะมีระยะห่างแปเนี่ยไม่เท่ากัน เราต้องพิจารณาส่วนนี้ประกอบก่อน ถึงจะมาเลือกว่าเราจะใช้แปความหนาเท่าไหร่ เราเลือกความหนาแปได้ถูกต้อง จะไม่ต้องกังวลเลยว่าติดตั้งแล้วจะเจอปัญหาหรือเปล่านะครับหลังคาจะแอ่นหรือเปล่านะครับ ช่างเหยียบแล้วมันจะไม่คืนตัวมันจะหักหรือเปล่าอันนี้เราจะไม่ต้องกังวลทีหลังเลย จะเลือกใช้กับเมทัลชีทหนึ่งเลยก็คือต้องมาดูก่อนว่าระยะ support หรือระยะจันทันของโครงสร้างลูกค้าเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดระยะ support ระยะจันทันลูกค้า หนึ่งจุดห้า นะครับก็แนะนำเป็นแปโปรฟาสหนึ่งมิลแต่ถ้าเกิดระยะ support ตัวเนี้ยมันเหลือแค่ หนึ่ง เมตร อันนี้เราก็จะแนะนำแปโปรฟาส ศูนย์จุดห้าห้า ได้ครับ ซึ่งสามารถรองรับน้ำหนักได้สูง ในกรณีที่มีการใช้งานกระเบื้องหลังคาโมเนีย ระยะจันทันตามที่เราทดสอบนะครับที่ หนึ่ง เมตรเนี่ยแปโปรฟาส ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดห้าห้า เนี่ยรับน้ำหนักได้แน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลเพียงพอต่อการใช้งานในที่พักอาศัยทั่วไปแน่นอนครับ